สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้ามื้อนี้ แอปเปิล ชาแนล กับนิคมสิพาพี่พาน้องมากินส้มตำปลาร้าเผ็ดๆจ้าพี่น้องเบิ่งสีสันโลดจ้าแก้ม ปลาส้มจ้าพี่น้อง อืม ปลาส้มไข่ทะลักจ้า เบิ่งโลดจ้าพี่น้องไข่ ก่อนสิไปกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ แอปเปิล ชาแนล กับนิคมเพื่อได้เฮ็ดคลิปแล้วต่อไปในเด้อจ้าพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันเด้อจ้า มาจ้า แซ่บๆนำกันจ้า ส้มตำแม่พี่น้องเบิ่งโลดจ้า เอาอันนี้คือเป็นจั่งซี้ เดียงเด้อเดียงด่างแท้อาจารย์ลองมาให้หน่อยจ้ะ อ่ะมาว่าใจก็ได้ดอกเธอใส่ละ อืม
กินปลาครับพี่น้อง กินไข่ปลา
อืม อันนี้ครับ แซ่บบ่ครับอ่ะ
แซ่บครับ ส้มสม
กับปลาส้มจ้ะ คนละโตไปเลยจ้ะ สั่งในต่อต่อเด้อจ้ะพี่น้อง อืม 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 เคยเหี่ยว กับบรรยากาศ <laughs> กับบรรยากาศยามแลงคือเก่าจ้ะ
ต้นนะครับไข่เต็มท้อง
ปลาส้มจ้ะพี่น้อง กินข้าวแลงจ้ะ คุยตำบักหุ่งไปเลยจ้ะพี่น้อง เข้ากันคักจ้ะ ก็ข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้ะพี่น้องทอดปลาส้มแซ่บ
คือจัดจ้านมากครับ
เผ็ดๆจังซี้ล่ะเนาะจานกระทรวง จะพี่น้องใครมัน อืม อืม
ก้างเต็มเลยครับเนาะ
เอาออกดีๆแล้วจ้า แต่แอปเปิลนั้นยำยำได้อยู่แต่พี่น้องกลาง ไล่ไก่น้ำเลยจ้ะ แอปเปิลก็ไม่ได้ออกหรอกครับพี่น้อง ยำว่า ยำว่าจะยำมันแหลกๆ เมื่อนี้ เมื่อวานเนาะเจ้าของ ทั้งบ้านนิคมไหมจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็ได้เสียพร้อมกันเนาะสองสองคนจ้ะพี่น้อง เนาะ
ครับ
ช่วงนี้คนเสียดีดีคนตายดีดีจ้ะพี่น้อง
เสียคนเดียวครับบ่แม่นสองครับ อีกคนหนึ่งแก้บนอิหยังบุครับ
อ๋อแม่นบ่
ครับ
ที่ว่าเพิ่นเปิดเพลงสองคนบ่แม่นบ่
อีกคนหนึ่งบนได้อิหยังบุ
อ๋อเพิ่นเลยจ้างกันเครื่องเสียงกันบ่
ครับ
อืมนึกว่าเพิ่นเสียสองคนก็เห็นเพิ่นเปิดเครื่องเสียงอันนี้เนาะ
คนที่บนได้บนได้ดีครับพี่น้องวาสนาเขาครับ
บนได้เพิ่นก็เอามาแก้ไหมถ้ามื้อนี้ก็มีหมอลำก่อนสิ่งเนาะ <laughs> อยู่นี่นะเธอเนาะหมอลำก่อนสิ่งจ้ะพี่น้องอยู่ศาลปู่แม่นบ่เพิ่นไปบนได้จังซี่แหมจ้ะพี่น้องเพิ่นขอได้แล้วเพิ่นก็มาแก้บนปู่เพิ่นมักหมอลำจ้ะเพิ่นก็เลยเอาแต่หมอลำก่อนสิ่งมาอืมกินน้ำแก้วเดียวกันอย่าว่าเด้อจ้ะพี่น้องทั้งบ้านแอปเปิลเพิ่นก็กินจังซี่ล่ะจ้ะแบบว่าครอบครัวหนึ่งแก้วเดียวเอาไว้อั่นกระติกเนาะเพิ่นก็กินนำกันหมดทั้งบ้านแอปเปิลแต่เพิ่นบ่ได้ถือ
ไข่ปลาพี่น้อง
อะไรจ้ะนั่งบ่แซ่บจ้ะพี่น้องข้าวแลงแซ่บๆจ้ามื้อนี้ก็แดดอยู่เนาะเจ้าของแดดอยู่จ้ะพี่น้องแต่ว่าก็สีเย็นๆอยู่เนาะเส้นบักหุ่งหมดแล้วจ้ะมีแต่บักพริกกับบักเขือ อืมมะระกรอบๆ ตัวนึงก็กินบ่หมดจ้ะพี่น้องปลา
ต้มแห้งครับพี่น้อง
นี่คมเพิ่นบ่มักบ่เออ มักบ่
มันผมมันเปรี้ยวยังไงวะ
มันส้มเกินบ่
ครับ
ก็แซ่บเลยล่ะเพิ่นก็มักจังซี่ล่ะเขาสั่นเขาจะเอิ้นว่าปลาส้มบ่จ้ะ มันก็ต้อง แบบนี้แหละจ้า มันแล้วแต่หม่องบางหม่องก็แซ่บๆเลยจ้ะอืมปลาส้ม มันต้องทอดกินกับข้าวเหนียวร้อนๆแซ่บ
ต่างเป็นอยู่ครับ
อืม เหลือสองตัวจ้ะพี่น้อง เก็บไว้กินต่อ ตัวเดียวไปให้เหมือนเดิม อืม แซ่บครับ สีสันเลิศบ่จ้ะพี่น้อง ผักบุ้งนะ ใกล้ก็เด้อ มาตัวนี้กันจ้ะพี่น้อง กินไปเลยจ้ะ ไข่ทะลัก นี่ต่อต่อเลยจ้ะพี่น้องไปหาเบิ่งเอาเด้อจ้ะ ก็แซ่บดีเลยจ้ะ อืม อืม สดกินตำบักหุ่งก่อน
เอาเลยครับ น้ำต่างเหรอครับ
ก้างลายจะป่าตะเพียน
ครับ ปลาเป็นกลางหลายหลาย ก้างเต็มครับ
อืม
ให้เป็นก้อนเป็นก้อนเลยพี่เนาะ
เอาเลยจ้ะ อิ่มกันแล้วได้อจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเก็บไปกินต่อจ้ะ โอเคเนาะจ้ะพี่น้องคลิปนี้ถ้ากินหมูม้ามกินวัดสุภาพผิดพลาดประการใด แอปเปิล ชาแนล กับนิคมก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อจ้าคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปก่อนเด้อจ้าสวัสดีจ้า